ของแบบนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาครับฉะนั้นของรูเบน อโมริมเตือนแรชฟอร์ดนะครับต้องเปลี่ยนทัศนคติถ้าอยากอยู่กับแมนยูต่อนะครับ ทางด้านของรูเบน อโมริมครับพี่เจ๋งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกโรงเตือนมาคัสแรชฟอร์ดว่าหากอยากกลับมามีอนาคตกับสโมสรเนี่ย เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเองนะครับ แรชฟอร์ดจะพลาดเกมที่ สิบสอง ติดต่อกันเมื่อแมนยูครับออกไปเยือนทางด้านของบูคาเรสต์ในศึกยูโรปาลีกคืนนี้ครับท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของแรชฟอร์ดเลย อโมริมยืนยันว่าสำหรับแรชฟอร์ดไม่มีความโกรธแค้นอะไรใดๆซึ่งกันและกันแต่ก็จะไม่เรียกแรชฟอร์ดกลับมาเป็นตัวเลือกจนกว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทัศนคตินะครับ อโมริมพูดถึงแรชฟอร์ดเขาบอกว่า ทีมของเราน่าจะดีกว่านี้มากถ้ามีแรชฟอร์ดแต่เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงเราจะยินดีต้อนรับพรสวรรค์อย่างแรชฟอร์ดและเราต้องการเขาเราต้องการประตูต้องการความสามารถในการดวลตัวต่อตัวความอันตรายในพื้นที่สุดท้าย แต่ตอนนี้มันชัดเจนมากว่าเราต้องตั้งมาตรฐานบางอย่างนั่นคือทั้งหมดที่เราต้องการ เรากำลังรอมาคัสแรชฟอร์ดถ้าเขาต้องการมันจริงๆนั่นคือสิ่งเดียว คุณพยายามทำให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่มีอะไรต่อต้านมาคัส ผมแค่ต้องทำกฎเดียวกันสำหรับทุกคนสำหรับผมมันง่ายมากมันคือข้อความเดียวกันเสมอ เราคือทีมที่ดีกว่าเมื่อมีแรชฟอร์ดนั่นชัดเจนเขาคือมีพรสวรรค์ชั้นยอดแต่จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมผมจะไม่เปลี่ยนความคิดของผม อโมริมปกป้องคำพูดของตัวเองหลังจบเกมที่แมนยูเอาชนะฟูแล่มเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยบอกว่าเขาจะเลือกฮอเก้วิตานนะครับโค้ชผู้รักษาประตูมากกว่าแรชฟอร์ดนะครับ อโมริมก็กล่าวเสริมเขาบอกว่า สถานการณ์นี้เหมือนกันสำหรับทุกคนครั้งสุดท้ายที่ผมพูดถึงเรื่องนี้หลังจากเกมล่าสุดผมบอกว่าผมจะไม่ใส่ผู้เล่นที่ไม่ทุ่มเทเต็มที่ลงเล่นผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ใส่ใจมาคัสแรชฟอร์ดนะมันเป็นสถานการณ์เดียวกันเมื่อผมรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมผมจะใส่ผู้เล่นลงไป คุณสามารถมองที่ทีมของเราและเปรียบเทียบกันกับโปรไฟล์ของผู้เล่นตอนนี้ลองนึกถึงพรสวรรค์อย่างแรชฟอร์ดดูสิ อันนี้คือสิ่งที่อโมริมครับได้เปิดใจถึงมาคัสแรชฟอร์ดนะครับบอกว่า เองต้องเปลี่ยนทัศนคติก่อน ถึงจะเอาเองลงเล่นนะถ้าไม่เปลี่ยนก็ยังเป็นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นอโมริมเขาก็ยังพูดต่อนะครับหมดแล้วบุญเก่าครับยอมรับสภาพทีมแมนยูตัวนี้โอ้โหลงตลาดยากๆเลยนะเพราะว่าซื้อขายพลาดมาตลอดนะครับ อโมริมครับก็ยอมรับว่าความผิดพลาดในการเสริมทัพในช่วงที่ผ่านมาของแมนยูเนี่ยส่งผลให้การลงต่อตลาดต่อรอบเนี่ยมันมันยากขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นตลาดหน้าหนาวนี่แหละครับ ด้วยช่วงเวลาที่เหลืออีก ห้า วันเท่านั้นครับนับเป็นเดือนที่ยากลำบากสำหรับปีศาจแดงแมนยูที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างสถานะทางการเงินที่ไม่มั่นคงกับความต้องการที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของอโมริม รูเบนอโมริมเขาเนี่ยเข้ามารับช่วงต่อจากทีมนะครับที่ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ครับซึ่งคุณสมบัตินักเตะไม่เหมาะกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอโมริม ยังไงก็ตามครับหลังจากขาดทุนไปมากกว่า สามร้อย ล้านปอนด์ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เงินในท้องพระคลังของแมนยูก็หมดลงครับและสโมสรก็ได้ออกมาแสดงถึงความกังวลเกี่ยวกับการละเมิดกฎการเงิน อันโตนี่เดอะมุนครับถูกปล่อยไปเล่นยืมตัวกับเรอัลเบติสนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยยังเปิดกว้างที่จะปล่อยมาลาเซียคาเซมิโร่แรดฟอร์ดออกไปก่อน deadline ในวันจันทร์นี้ครับ เชลซีแล้วก็นาโปลียังคงให้ความสนใจในตัวกานาโชโดยแมนยูเองก็ไม่เต็มใจที่จะขายกานาโชออกไปเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยอมพิจารณาข้อเสนอที่พวกเขารู้สึกว่าดีเกินกว่าจะปฏิเสธก็ตามนะครับ หากการย้ายเกิดขึ้นเนี่ยจะช่วยอัดฉีดงบประมาณของอโมริมครับโดยสโมสรยังเปิดกว้างที่อยากจะเซ็นสัญญายืมตัวกองหน้าเข้ามาเสริมทีมแต่นี่เป็นช่วงตลาดนักเตะแรกที่ทดสอบฝีมือของอโมริมด้วยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินกว่าหกร้อยล้านปอนด์ที่แมนยูใช้ไปในช่วงสามซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับรวมถึงสถิติการสรรหานักเตะที่ขาดความแม่นยำในช่วงทศวรรษนั้นทำให้แมนยูดำเนินมาอยู่ในจุดนี้ครับอโมริมบอกว่า ช่วงตลาดนักเตะนี้ยากเสมอ เรายังไม่อยากทำผิดพลาดเหมือนในอดีต เราต้องเข้าใจสถานการณ์ของสโมสรหลายๆอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงเราต้องระมัดระวังในช่วงตลาดนักเตะแบบนี้ เพราะพวกคุณเนี่ยก็รู้สถานการณ์ของสโมสรในตอนนี้ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่องของการเสริมทีมนะครับ ก็พูดแบบตรงไปตรงมานะสำหรับรูเบนโมริม ทุกการให้สัมภาษณ์ของเขาครับเราก็ต้องดูนะครับ ไปดูกันที่ซาวิซิมอนหน่อยครับโอ้โหไลป์ซิกจ่ายเงินแปดสิบล้านยูโรเซ็นซิมอนถาวรจากเปแอสเชไปแล้วนะครับ ล่าสุดมีรายงานข่าวจากฟราบิซิโอโรมาโนลูกพี่ใหญ่ครับได้ออกมา confirm ว่าแอร์เบไลป์ซิกครับตกลงซื้อขาดซาวิซิมอนไปอีก จากทีมชาติฮอลแลนด์นะครับของเปแอสเชเรียบร้อยแล้วนะครับ ปีกดาวรุ่งรายนี้ย้ายมาเล่นให้กับไลป์ซิกแบบยืมตัวในฤดูกาลที่สองและในซีซั่นนี้เขาลงสนามสิบเจ็ดเกมทุกรายการทำห้าประตูกับสี่แอสซิสต์ โรมาโนบอกว่า ซาวิซิมอนกลายเป็นนักเตะของเอเบไลป์ซิกด้วยการย้ายจากเปแอสเชแบบถาวร แพ็กเกจรวม add-on แปดสิบล้านยูโรโดยเริ่มต้นจากเงินเบื้องต้นห้าสิบห้าล้านยูโรบวกเงื่อนไขการขายต่อ คาดว่าสัญญาจะหมดอายุอาจจะมีอายุถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะครับที่ซื้อขาดจากไลป์ซิกนะฮะซาวิซิมอนจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองในซัมเมอร์นี้นะครับ ถือว่า ราคาสูงจัดเลยครับแปดสิบล้านยูโรรวม add-on นะครับสำหรับซาวิซิมอนครับ ซื้อขาดจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเรียบร้อยแล้วสำหรับทางด้านของแอร์เบไลป์ซิกนะก็ถือว่ายินดีด้วยนะ เป็นนักเตะคนที่ต้องดูฟอร์มในระยะยาวเพราะว่าฟอร์มในฟุตบอลยูโรสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ย เฮ้ยฟอร์มดีนะเล่นกับทีมชาติฮอลแลนด์ครับ แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรเลยอะฟอร์มแบบใช้ได้เลยสบายๆนะครับ มาตามข่าวสารกันต่อของอัลฟอนโซ เดวิสนะครับมีรายงานบอกว่าไบเยิร์นต้องยอมทุ่มเงินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรครับเพื่อจะต่อสัญญากับเดวิสออกไปนะครับ รายงานข่าวจากคริสเตียนฟรอกนักข่าวของบิลครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าไบเยิร์นเนี่ยต้องใช้งบประมาณราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรสำหรับการขยายสัญญากับอัลฟอนโซ เดวิสไปถึงปี สองพันสามสิบ รายงานก็บอกว่าไบเยิร์นเสือใต้ครับยอมทุ่มงบประมาณสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรสำหรับการขยายสัญญาของอัลฟอนโซ เดวิสไปจนถึงปี สองพันสามสิบ โดยเชื่อว่าพวกเขาอาจจะต้องใช้เงินมากกว่านี้หากยอมปล่อยแข้งรายนี้ออกจากสโมสร ฝ่ายบริหารของไบเยิร์นครับได้อนุมัติการจ่ายเงินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรสำหรับการต่อสัญญาอัลฟอนโซ เดวิสซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องเงินค่าจ้างตลอดห้าปีของนักเตะและโบนัสเพิ่มเติมนะครับรวมถึงโบนัสการสัญญาที่มีมูลค่าราวๆยี่สิบล้านยูโรด้วย แม้เงินจำนวนนี้จะสูงมากก็ตามแต่ไบเยิร์นเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาจะต้องใช้เงินจำนวนมากกว่านี้ถ้าหากว่าปล่อยนักเตะย้ายออกไปและเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่เข้ามาทดแทนนะครับ ปัจจุบันไบเยิร์นมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าจ้างนักเตะรวมๆกันเนี่ยตกปีละราวๆสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบล้านยูโรหลังการขยายสัญญาและเพิ่มค่าเหนื่อยของอัลฟอนโซ เดวิสและผู้เล่นอย่างมูเซล่าและก็คิมิชแต่สโมสรเนี่ยวางแผนควบคุมการใช้จ่ายเงินนี้ให้มันลดลงเหลือประมาณสามร้อยล้านยูโรโดยเตรียมปล่อยนักเตะค่าจ้างแพงๆแต่ทำผลงานต่ำกว่าระดับมาตรฐานออกจากทีมในอนาคตด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับการต่อสัญญาของอัลฟอนโซ เดวิสแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิก เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันหน่อยนะครับค่อยไปลุยกันต่อซัมเมอร์มาดริดปิดประตูดีลเทรนต์อาร์โนในตลาดมกราคมนี้ครับ เป็นรายงานข่าวล่าสุดจากสื่ออย่างมาก้าครับบอกว่าเรอัลมาดริดครับได้ยอมแพ้ในการพยายามเซ็นสัญญากับเทรนต์อาร์โนละในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้นะ มาดริดครับให้ความสนใจเทรนต์อาร์โนมาอย่างยาวนานและเขาอาจจะย้ายไปเล่นในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวในช่วงซัมเมอร์ก็ได้ หากเทรนต์อาร์โนครับไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเขาจะได้ย้ายแบบฟรีๆหลังจากสัญญาปัจจุบันหมดลงในวันที่สามสิบมิถุนายน ยังไงก็ตามครับมาดริดเองครับยังอยากจ่ายค่าตัวเพื่อดึงเขาเนี่ยเข้ามาในตลาดรอบนี้เลยแทนที่จะเป็นช่วงซัมเมอร์นะแต่ข้อเสนอครั้งที่สองกลับถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธไปนะครับ ตามรายงานของมาก้าก็บอกว่ามาดริดครับได้ปิดประตูการเสริมทัพในตลาดมกราคมนี้ไปแล้วแม้ว่าคาร์โล อันเชโลติจะได้แข้งใหม่เพื่อยกระดับขุมกำลังก็ตามนะครับ ฉะนั้นของเดนิเอล กาบาคาวไม่ใช่ผู้เล่นมาดริดคนเดียวที่บาดเจ็บ แต่มีเอแดม มิลิเตาครับที่ปิดเทอมในฤดูกาลนี้เหมือนกัน ในช่วงที่กาบาคาวบาดเจ็บอันเช่ครับได้หันไปใช้ลูคัสบาสเกสเล่นแบ็คขวาจำเป็นรวมถึงสลับให้เฟเดริโก บราเบเดแล้วก็ราอูอาเซซิโอนะครับไปเล่นด้วยนะครับโอ้โหก็ไปลุ้นแล้วกันในช่วงตลาดซัมเมอร์เนาะ ค่อยไปลุยต่อตอนซัมเมอร์สำหรับสถานการณ์ของเทรนต์อาร์โนแล้วก็ทางด้านของลิเวอร์พูลมาดริดนะครับโอ้โหมันมีความสืบเนื่องกันเยอะแยะมากมายนะแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะจบจะลงเอยแบบไหนนะครับแต่ปิดประตูไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนซัมเมอร์สำหรับดีลเทรนต์กับทางเรอัลมาดริด ก็รอดูความคืบหน้าเรื่องสัญญาใหม่เทรนต์กับลิเวอร์พูลด้วยแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้ว มันจะตกลงปลงใจกันยังไงเนาะ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในรอบเย็นแบบนี้ครับเดี๋ยวอัปเดตข่าวสารกันต่อแบบต่อเนื่องเลยเนอะ